สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพัน กว่าบาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้แต่งครบเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็แม็กลายสวยต่างหากนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า e เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แนวสปอร์ตนะคะ Airbag เอ บี เอส นะคะคันนี้ รถน่าใช้มากๆเลยค่ะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วย ขอฐานเงินเดือนในรับรวมของผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ อะไหล่ซ่อมง่ายดูแลรักษาง่ายนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ แต่งครบเลยค่ะ แม็กลายสวยสเกิร์ตรอบคันนะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยนะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ book bank ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า e เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบห้า ค่ะ แม็กสวยมากๆเลยนะคะ โปรดดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ